Welcome welcome นะคะ จริงแล้วโอเคงั้นเข้าใจนะขนาดแซวเล่นๆนะเป็นจริงเลยปอกแตงโมที่ร้านครับผมใช่ไหมโอเคโอ้ยขอแกงโมโอ้ไปไหนก็เพราะก่อน <laughs> โอ้ยจากเบาๆอย่างเรากันยาเนี่ยก็เอาไปเรื่อยๆได้จะเดินไปเรื่อยๆเพราะว่าหมดศรัทธากันยาเลยใจให้ขอบคุณนะจ๊ะเด้อครับผมทานด้วยกันทานด้วยกันครับ น่ารักเลยจ้ะนะ ได้เลยค่ะกำลังไปนะคะที่บ้าน น่าสงสารนะคะโอ้ยทำไมลูกโอ้ยแลบลิ้นให้มาม่าอีกแล้ว โอ้ยดีขึ้นก็ดีแล้วลูกวันไหนนะ วันไหนวันหนึ่งเมื่อวันไหนจำไม่ได้วันหนึ่งก็กัญญาก็สวัสดีทักทายเว้าผู้เดียวนะคะเว้าผู้เดียวอีก5 นาทีกับป่นกบนะคะโอ้ยเป็นตะแซบมากป่นกบแล้วก็นึ่งปลานิลนะโอ้ยแล้วคุณทานข้าวกับอะไรคะครับผมสบายดีครับก็เพิ่งเข้าบ้านได้สักพักหนึ่งนะคะไปพาน้องสุนัขไปเดินมาแล้วจะเด้อ น่าจะสักพักใหญ่ๆเลยก็เข้าได้นะคะจะได้กินข้าวง่ายบ่จ้าคุณกัญญาโอ้ยอิ่มแล้วคุณอนุอโนเข้ามากัญญาอิ่มเลยเด้อจ้าเด้อคุณอนุอโนปุ๊บแล้วก็มีคนไลฟ์สดแบบว่าเยอะมากที่กัญญารู้จักถ้ากัญญาเปิดแล้วถ้ากัญญาเห็นแล้วถ้ากัญญาไม่เข้าไปเยี่ยมก็ ไม่โอเคคน101นะจ๊ะก็อย่างบนอนใช่ไหมคะโอ้ยอร่อยสุดจ้า อุ้ยฝนตกค่ะเพื่อนๆ เขาเรียกอะไรนะ อภัยด้วยนะคะยังไงก็ดีนะคะยังดีนะคะวันวันหนึ่งก็ขอให้ได้ขึ้นไลฟ์นะมันก็เท่านั้นเลยครึ่งชีวิตที่ยังต้องการคุณก็มีบทเพลงหลายๆค่ะขอบคุณมากมายขอบคุณ มากค่ะก่อนนะคะ เป็นจังใดคะคุณไร้เงาเป็นจังใดคุณสบายดีมาแล้วนะคะเว้าไปแล้วนะคะเมื่อกี้ <laughs> ก็มีบทเพลงเพราะๆมาฝากเพื่อนๆบางเถื่อบางครั้งนะคะไม่เคยกด ก็ช่วงว่าง ก็มาชอบอะไรนะ วันว่างๆก็ต้องมา เขาเรียกอะไรอ่ะ วาดภาพคุณไร้เงามาอยู่กันยานานมากแบบว่าโอ้โห น่ารักมากๆเลยเด้อจ้าเด้อเนี่ยพอสวัสดีทักทายคุณติ๊กบ่าวน่านได้นะคุณร้องเพลงเพราะไหมคะคุณไร้เงา <laughs> ไม่มีใครง้องนะคะไม่มีใครสมก็ถามเลยได้จ้ะเด้อ <laughs> เผื่อเขา เราใช้คำว่าหย่ำเส้น ไม่แน่นะอุ๊ย เส้นมากเยอะมากเลยเมื่อวานกันยาไปลื้อมานะถึงจะได้กินนะคะ <laughs> ไม่นานๆทีก็จะได้กินจ้ะแต่วันนี้ก็จริงๆไปเที่ยวบ้านเพื่อนถึงจะได้กิน <laughs> โอ้ยเนาะมาทานได้แต่ผักมีมากๆเลยจะได้ผักมาจากคนไทยนะคะเพื่อนมาได้มา1กอได้จะได้กับต้นหอม2ต้น <laughs> แล้วไม่งั้นก็เราก็เนาะเสียดายแล้วจะเด้อถ้าจะทิ้งไปแล้วจะเด้อเราก็ต้องทานให้หมดแล้วจะเด้อไม่อร่อยเราก็ทานไปเฮ้อฝีมือเราเองเนาะ ทุกวันนะคะจะบรรยายแบบว่า น่ารับประทานนะคะ โอ้ยเนาะเห็นแล้วก็มีความสุขบ้านเลยนะจ๊ะเด้อ ก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนมาหลายบ้านค่ะวันนี้เนาะก็เลยไปตอบคอมเมนต์มาแบบว่าไลฟ์สดแล้วกัญญาไม่ได้ตอบคอมเมนต์เลยประมาณนี้ก็บางครั้งก็เล่าบ้างเลยจะเด้อแต่ส่วนมากก็จะไม่นะจะเด้อเพราะว่ายังไม่ไปไหนนะคะ ทำครับโอนแรกจนถึงวันนี้ก็ขออภัยมากๆนะคะกัญญาไลฟ์สดตามที่กัญญาสะดวกและจะเด้อขออภัยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านด้านนี้นะคะ Facebook เนาะนอนดึกกันทุกคนเข้าใจหัวอกเดียวกันนะจ๊ะเด้อกัญญาเข้าใจหลายๆเลยยิงกัญญาเนี่ยโอ้ยเนาะโอ้ยนะจ๊ะเด้อเพราะว่าดึกแล้วตี 3กว่าแล้วก็เลยไม่ได้ตอบคอมเมนต์ก็เลยมาตอบย้อนหลังก็เลยแบบไปครึ่งค่อนวันแล้วจ้ะเด้อก็ยังไม่ได้ลงคลิปเหมือนเดิมไม่ได้เลยจ้ะเด้อโอ้ยของชอบค่ะ โอ้ยคุณสมรสจ๋าคุณสมรสก็นอนดึกคือกันใช่ไหมคะใครที่ทำงานได้สงสารน้องสุนัขมากๆกัญญาก็เล่าบ่ได้เลยจ้ะเด้อ เนาะ <coughs> ตอนนี้น้องก็อยู่ข้างๆกัญญาด้วยค่ะนอนอยู่ อ๋อวันนี้จ๋ากัญญาก็บ่แน่ใจเด้อจ้ะเด้อ เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วน้องก็ดีใจเด้อจ้ะเด้อ แล้วคุณบงกชสงสัยจ้าน่าจะไปเยี่ยมบ้าน แล้วคุณ โอ้ยซองไปตามลมแล้วใช่ไหม กาสลองล่องลอยไปตามลมนะคะเดี๋ยวกัญญาก็จะไปตามกาสลองนะที่มีอยู่ คือความคิดถึงจากฉันใช่แล้วเพลงนี้ ร้องได้นะคะเพลงนี้นะคะอะไรนะจำไม่ได้ อะไรนะวันนี้กัญญาก็ไปฟังเพลงมาอยู่ ก็สวัสดีคุณสมรสคุณสมรสก็สวัสดีคุณบงกฎแม่นบอกค่ะ ถ้ากัญญาดูผิดเพี้ยนก็ขออภัยนำด้วยจะได้อ้าว ไปนั่งรถไปประจวบคีรีขันธ์คือไปทำงานหรือเปล่าคะเนี่ยไปทำงานบ่จากคุณไก่หมูจ้ายังไงตอนนี้ยังนั่งรถอยู่จะได้กินนะคะ ไม่นานๆทีก็จะได้กินจ้ะแต่วันนี้ก็จริงๆไปเที่ยวบ้านเพื่อนถึงจะได้กิน โอ้ยเนาะวันนี้ขอบคุณกระเจ้านะคะขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อขอบคุณมากมาย สบายดีบ่คุณไก่หมูจ๋าสบายดีไหม สบายใจสบายดีนะสบายดีค่ะก่อนนะคะตรงไหนคะว่าสบายดี สบายดีค่ะ โอเคได้ส่งกันบ้านเหมือนเดิมเป็นยังไงคะสบายดีบ่ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มาเยี่ยมเยียนบ้านกัญญาด้วยจ้ะเด้อเดี๋ยวกัญญาก็สวัสดีคุณสมรสผมเพิ่งมานะคะผมก็จะเป็นทรงนี้ด้วยจ้ะเด้ออุ้ยติ๊กบ่าวสวัสดีครับพี่ผมนั่งปอกมะม่วงอยู่ครับอ้าวคุณลงไลฟ์แล้วเหรอกัญญาลองกดไปเมื่อวานนี้นะ กัญญาไม่เคยได้กดไปเลยนะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาให้กด ได้ยังไงเข้าใจบอกไม่งั้นก็หลังบ้านนี่น้องวิ่งได้แล้ว ได้ละ เมื่อคืนไม่เลยได้จะเด้อโอ้ยกัญญาก็บอกเล่าไม่ได้นะไม่บอกเล่าก็ไปขยับไปทีละรูปปั้นยังแกล้งร้องไห้ไม่เป็น อย่าไปถามหาดาวเลยนะคะเพราะว่าฝนตกดาวบะมีนะจะเด้อเมฆบังดาวหมดแล้วค่ะเคยโดนใจสั้นเลยนะคะใช่แล้วจ้าอะไรคะใช่แล้วจ้ากัญญาเว้าเป็นหลายมากเลยกัญญาจำบ่ได้ความจำสั้นแล้ว สวยดูบ้าอุ๊ยมีใครส่งอะไรมาให้ โอ้ยมีคนส่งโอ้กุหลาบแดงเปิดเสียแห่งความรักเรา กลิ่นสียวนส้มตำแล้วจะเด้อจะมาทำอย่างนั้นจะแซบหรือไม่แซบเดี๋ยวก็รู้กันนะคะเพื่อนๆจ้าเดี๋ยวกันจะ <coughs> ทำมาให้เบิ่งนะคะจำอะไรได้ไหมดีนะจึงจำซื้อคุณไก่หมูพาเที่ยวได้ <laughs> แล้วก็จำได้ว่าคุณไก่หมูตอนเช้าๆชอบแล้วเจอกันใหม่นะคะขอบคุณนะคะเจอกันแน่นอนนะคะสวัสดีมากๆด้วยจ้ะเด้อบ๊ายบายด้วยจ้ะเด้อนอนหลับฝันดีนะคะสำหรับคนได้กินข้าวใช่ไหมคะก็ได้เวลาแล้วค่ะอันสมควรแล้วนะจ๊ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณคุณอนุอนุอนุนะคะแล้วก็ผัดเปรี้ยวนะตั้งค่าใช่ไหม ยินดีด้วยนะคะแค่รอแค่แป๊บหนึ่งนะจ๊ะเด้อยินดีด้วยมากๆนะคะ โอ้อันนี้ไม่เรื่อยแล้วค่ะอันนี้แบบว่าจริงจังมากๆเลยหนึ่งประนินจับอุ้ย ทำไมไม่เอิ้นกันยาแน่ค่ะคุณมาม่าไม่มียำเส้นนะคะเราใช้คำว่ายำเส้นนะคะโอ้ยกัญญาก็ไปเรื่อยแล้วจะเด้อเนาะโอ้ยหลายๆทำว่าครึ่งหนึ่งของชีวิตที่เราทำให้ไป ต่อให้นอนเสียดายไปจนตายเอานะใส่อย่าภูมิแล้วจะได้ขอบคุณหลายๆเพื่อนว่าน่ารักมากคุณกัญญานะคะคุณอโนอโนแล้วก็ส่งการ์ตูนน่ารักมากๆบอกว่าน่า สุราคุณไก่หมูคุณไก่หมูไปใส่หรือเปล่ากัญญาก็ไม่ทราบนะคะคุณไก่หมูกำลังเดินทางไปประจวบคีรีขันธ์นะคะแล้วก็ไปต่อเพชรหลายๆท่านถามว่าแล้วปกติแล้วคุณใช้เสียงไหนคะเวลาคุณพูดกัญญาก็เว้าเสียงจังสี่แล้วจะเด้อเสียงแบบเนี้ยเสียงเล่าๆต้องทำให้แซ่บๆแล้วจะเด้อแบบว่าพริกสัก2หน่วยนะคะ <laughs> โอเคเดี๋ยวกัญญาจะทำสูตรฝีมือนะกระเทียมก็มีนะกระเทียมมี นับไม่สายทั้งทะเลก็รู้ ลมหายใจ ส้มตำมาม่านะคะผัดเปรี้ยวหวานรอไปก่อนนะคะผัดเปรี้ยวหวานรอพรุ่งนี้นะคะผัดเปรี้ยวหวานจ้ารอนะคะโอ้ยขอบคุณมากๆนะคุณไก่หมูที่มาเป็นเพื่อนกันยาววันนี้นะคะขอบคุณมากๆและจะเด้อเปิดไลฟ์ปุ๊บ คุณไก่หมูปลาเที่ยว แต่นะคะม่วนแต่แต่โอ้ยมีขับรถมาไปรับด้วยนะคะกันยาจำได้ไม่ลืมเลือนนะจ๊ะเด้อจะนั่งรถมาไปส้มตำมาม่านะคะผัดเปรี้ยวหวานรอไปก่อนนะคะผัดเปรี้ยวหวานรอพรุ่งนี้นะคะผัดเปรี้ยวหวานจ้ารอกันยาพรุ่งนี้นะคะโอเค <coughs> ขออภัยนะคะขอบคุณนะคะแล้วขอบคุณคุณ เดี๋ยว เราใจ <laughs> กุหลาบแดงก็มานะคะแล้วก็มีหัวใจสีชมพูชมพูแล้วก็มีอ่านกะทิคันตะวันบ่ายพบน้องชายป่าสะพ้ย อะไรนะอุ้ยเริ่มเข้ามาแล้วนะคะบทกลอนเริ่มเข้ามาแล้วอุ้ยนั่นๆจำได้ <coughs> ก็นะคะคุณ Facebook คุณ AI จ๋าก็เห็นใจในหลายท่านนะคะที่พยายามทำคลิปเนาะ กัญญาต้องดื่มอะไรรองท้องไปก่อนนะจ๊ะเด้อเพราะว่า บำรุงกระเพาะนะ